สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
ปู แบล็คเฮดโพสต์เศร้าถึงนุ๊กซี่อยากให้เป็นแค่ความฝัน
มอริสเคเผยภาพคู่คุณพ่อครั้งแรกหลังรอคอยมานาน 57 ปี
อัปเดตหัวใจฌาร์ม ไอยวริญท์โสดแต่ไม่ปิดกั้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Good Morning Inside นะคะ เช้านี้กับจีน่าและจีหญิงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เช้าวันจันทร์เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่านะคะ ข่าวแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกมาโพสต์ยาวๆครั้งแรกนะคะ ของพี่ปู แบล็คเฮด ถึงนุ๊กซี่แฟนสาวที่เพิ่งจากไปค่ะ เป็นช่วงเวลาที่หนักและยากจะทำใจได้ของปู แบล็คเฮด หลังสูญเสียแฟนสาวนุ๊กซี่จากไปด้วยโรคมะเร็ง ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยประมาณว่า 22:12 น.ของคืนวันที่ 26 มีนาคม 2565 เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง โลกมืดมิดไร้การเคลื่อนไหว เช่นเดียวกับหัวใจที่งดงามแข็งแกร่งของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นทั้งความรัก ความสุขของผม ที่กำลังอ่อนแรงแล้วหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าในช่วงเวลาเดียวกัน นี่เราต้องจากกันจริงๆแล้วหรือนี่ มันเร็วไปไหม ไม่จริงหรอกมั้ง นี่เรากำลังฝันอยู่แหละ ผมยืนถามตัวเองอยู่อย่างนั้นในห้องอันเงียบงันร่วมชั่วโมง จนในที่สุดก็ต้องยอมรับว่ามันคือความจริง นี่หนูต้องเดินทางไกลแล้วหรอคะ ยังเหลืออีกตั้งหลายสิ่งเลยนะที่เราตั้งใจจะทำในวันที่หนูแข็งแรงดีอ่ะ ก็ยังพยายามเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่อีก จนกระทั่งตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วว่า เธอต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่งดงามแต่แสนไกล แล้วเราทั้งคู่ก็จะไม่ได้เจอกันอีก วันนี้หนูได้พิสูจน์แล้วว่าหนูคู่ควรกับความรักความเอ็นดูที่ทุกคนมอบให้ ถึงแม้วันนี้โลกใหม่ที่งดงามกว่าที่หนูกำลังจะเดินทางไป มันจะห่างไกลเหนือจินตนาการ แต่อีกไม่นานเราคงจะได้พบกันใหม่อีกครั้ง ขอให้หนูมีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้ ขอให้ความดีที่หนูมีเป็นที่ยินดีของสถานที่แห่งนั้น หลับให้สบายนะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ถึงแล้วนะ สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ นางฟ้าของทุกคน สุดที่รักของพี่นุกซี่อัญพัฒน์สายแสงจันทร์ หนูจะอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไป รักหนูนะคะนุก เมื่อวันก่อนหญิงก็เพิ่งเล่าเนอะว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังอะทำไมเขาถึงรักกันขนาดนี้เพราะว่านุกซี่ทำอะไรเพื่อพี่ปูเยอะมากจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าประโยคสุดท้ายอะนุกซี่อัญพัฒน์สายแสงจันทร์คือนามสกุลก็คือของพี่ปูแบล็คเฮดนั่นแหละก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับว่าเราแต่งงานกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ค่ะ อืมน่ารักมากแล้วเขาบอกว่าทุกๆวันเลยนะที่คุณนุ๊กซี่เนี่ยจะต้องแบบ ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกรักพี่ปู แบล็คเฮด นะคะตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่แล้วก็คอยชมพี่ปูตลอดเลยว่าแฟนน่ารักแฟนหล่ออย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักก็ชีวิตมันเศร้ามากเนาะเจ๊หญิงไม่น่าเชื่อเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยค่ะ
จริง เนอะ
มาดูอีกหนึ่งครอบครัวกันบ้างนะคะสำหรับพี่มอริสเคนะคะต้องบอกว่ารอคอยมานานเกือบจะ50ปีเกือบจะ60ปีเลยก็ว่าได้นะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีความตั้งใจมากที่จะได้เจอคุณพ่อและล่าสุดฝันก็เป็นจริงแล้วล่ะค่ะ โหยหามาตลอดเกือบทั้งชีวิตนะคะในที่สุดก็ได้เจอผู้ให้กำเนิดแล้วสำหรับนักแสดงชื่อดังมอริสเคที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวเคยออกมาประกาศตามหาคุณพ่อที่ไม่เคยพบหน้ากันมานานถึง57ปีนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าเกือบ60ปีเลยทีเดียวซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะคะโดยมอริสเคนั้นมี plan จะเดินทางไปหาคุณพ่อแต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดจากเชื้อโควิด -19 จึงทำให้แผนที่จะเดินทางต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่2เมษายนที่ผ่านมากับวันที่รอคอยมานานแสนนานนะคะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์คลิปเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนเองนั้นกำลังบินไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อจะไปให้ทันงานฉลองวันเกิดครบรอบ 84 ปีแต่กลับต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ
ผมดันตกเครื่อง เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ คือผมเนี่ยเดินทางมาจากที่พักเนี่ยนะครับที่คอนเนตทิคัตเนี่ยนะครับ มาขึ้นเครื่องที่นวร์กสนามบินนวร์กที่นิวยอร์กเนี่ย ตอนประมาณตี 2กว่า เราก็เข้าไปที่สนามบินอะไรเรียบร้อยแล้วละครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นเครื่องครั้งแรกเนี่ยนะครับขึ้นเครื่องมาเสร็จแล้วแล้วมาลงที่
ชาลอต
ที่ไหนนะ
ชาลอต
ชาร์ลอตนะครับในนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยนะครับ ซึ่ง flight ต่อไปที่เราต้องบินเพื่อมาเบอร์มิงแฮมอลาบามา ซึ่งเป็นสนามบินที่ใกล้บ้านพ่อผมมากที่สุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่า boarding time เนี่ย8โมง15ฉะนั้นเรามาถึง6โมงกว่าๆเกือบ7โมงเนี้ยเราก็มีเวลา เราก็เลยไปนั่งทานอาหารกันกับเพื่อนๆที่มาด้วย พอไปถึงที่เคาน์เตอร์ปุ๊บเนี่ยประมาณ8โมง10เคาน์เตอร์บอกว่าปิดแล้ว คุณไม่สามารถเข้าได้ นั่นหมายความว่าไง ผมตกเครื่องเท่านั้นแหละครับ หัวเนี่ยฟูตั้งเลยพรึ้ง แล้วเอายังไงดีก็นั่งคิดกับเพื่อนเพื่อนก็ไปด้วยกัน3คนนะก็นั่งคิดกันว่าจะเอายังไงเราก็จะเช่ารถเนี่ยนะครับจากที่เนี่ย จากสนามบินแห่งนี้นะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงในการที่จะไปหาพ่อผมตัดปัญหาทุกอย่าง
หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ พี่มอริสเคก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อค่ะ พร้อมข้อความประมาณว่าแม้ว่าวันนี้ผมจะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันมากมาย แต่ในที่สุดฉันก็ได้พบกับพ่อผู้ให้กำเนิดของฉันแล้ว ขอบคุณพระเจ้าก็เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยที่เต็มไปด้วยโมเมนต์ความอบอุ่น และก็ถือเป็นเรื่องราวน่ายินดีของพี่มอริสเคนะคะ ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็คิดอยู่ว่าพี่มอริสเคนั้นหล่อได้ใครหล่อได้คุณพ่อนี่เองนะคะ คุณพ่อนี่อายุ
จะบอกว่า
80 กว่าทั้งหล่อทั้งเท่นะ
หนึ่งในคนที่ไปด้วยก็คือเพื่อนของเจ้นั่นเอง เจ้าของเสียงที่ส่งมาบอกเมื่อกี้นี้
โอ้
พี่ยังแซวอยู่เลยว่า
ค่ะ
Sweet Home Alabama นะคะ เป็นการรอคอยที่คุ้มค่าจริงๆอะเนอะ มากันที่น้องฌาร์ม ไอยวริญท์กันต่อเลยนะคะ เรียกว่าโสดสนิทไม่ปิดกั้น แต่ว่าช่วงนี้ยังแบบว่าไม่ได้มีใครแง้มประตูเข้ามาเลยค่ะ ห่างหายไปจากหน้าจอทีวีเป็นเวลานานพอสมควร จนแฟนคลับออกมาบ่นคิดถึงกันยกใหญ่ สำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวฌาร์ม ไอยวริญท์ ล่าสุดสาวฌาร์มได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน จึงถือโอกาสอัปเดตตารางงานให้แฟนๆหายคิดถึง พร้อมเผยถึงเรื่องหัวใจที่เจ้าตัวถึงกับออกปากเลยว่าไม่มีใครเข้ามาเลยสักคน งานนี้เรียกได้ว่าโสดสนิทกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วงานที่ชำทำอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก พิธีกร เอ๊ยไม่ใช่ <laughs> เป็นเกี่ยวกับ กรรมการตัดสินเวทีต่างๆ ซึ่งบางงานอาจจะแบบไม่ได้ออกสื่ออะไรมากมายค่ะ ก็จะทำอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตอนนี้เป็นโปรเจกต์ที่คุยอยู่เกี่ยวกับงานพิธีกร แต่ต้องรอให้น่านฟ้าเปิดก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นงานเกี่ยวกับท่องเที่ยวในประเทศไทย เชิญชวนชาวต่างชาติชาวจีนมาเที่ยวในประเทศไทยค่ะ งานแสดงจริงๆ ตอนนี้มีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่ารอจังหวะแล้วก็รอบทที่เหมาะสมค่ะ จริงๆแล้วก็อยากเล่นนะคะ อยากเล่นละครอยากเล่นภาพยนตร์ จ้างได้นะคะ พร้อมค่ะ เรื่องความรักก็ดีค่ะ ไม่มีใครค่ะ แฮปปี้มีความสุขค่ะ
คือเรียกว่าโสดยาวมาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต แล้วก็ รู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่แบบนี้เรามีความสุขที่สุดแล้ว ไม่เหงาหรอไม่เหงาค่ะ ยิ่งถ้าแบบมีงานละครมีงานอะไรเข้ามาอีกก็ยิ่งไม่เหงาเลยค่ะ ไม่ปิดกั้นค่ะ แต่มันไม่มีจริงๆ
ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะคตินี้ยังใช้ได้อยู่เพราะพวกเราก็เป็นค่ะ
อืม ใช่ถูกต้องแล้วแบบพี่ชามนี่ก็คือสวยขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็หุ่นดีมากดูแลตัวเองดีมากเลยนะคะ
<laughs> อืม ค่ะ
มาดูเรื่องราวของพี่บุ๊กโกะกันบ้างดีกว่านะคะนี่เขาก็ยังโสดอยู่เหมือนกันแต่ว่าหัวใจเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยเรื่อยๆเลยนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดคุยในเรื่องของความรักแต่ว่าเรามาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจของเจ้าตัวนะคะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าดีใจมากๆที่ตอนนี้เกาหลีใต้เปิดประเทศแล้วล่ะค่ะ ทำเอาพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจบุ๊กโกะยิ้มออกนะคะหลังจากที่เกาหลีใต้นั้นประกาศเปิดประเทศ 1 เมษายนนี้ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็เผยว่าเตรียมพาลูกค้าเนี่ยบินไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีในวันที่ 4 เมษายนนี้แล้วค่ะ หลังจากที่ปิดประเทศมานานทำรายได้เนี่ยหายไปกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้นะคะคิวเดือนเมษายนเต็มหมดแล้วด้วย ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยยอดติดเชื้อรายวันหลักแสนเธอก็บอกว่าทุกคนเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไป ก็แค่ดูแลตัวเองให้ดีและทำตามกฎของแต่ละประเทศ ส่วนเวทีการประกวดนั้นยังไม่หยุดตามฝันสายนางงาม บอกเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่จะลงประกวดเวทีต่างประเทศด้วยค่ะ
อีกหนึ่ง way เรามองเอาไว้
เออ
เฉยๆแต่ ยังไม่อยากบอก เพราะว่าเกิดบอกแล้วมันไม่ได้ทำ
อา
มันกลัวขายหน้าเขา
เออ
ไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อเหรอเออ
มันกลัวขายหน้าเขาแต่ถ้าเกิดทำแล้ว
เออ
มันต้องเลิศมันต้องปัง
ต้องฟาดเออ
เออ
เพราะทุกครั้งที่ทำมา
ปังหมด
มันปังตลอด
เออ
มันควักกระเป๋าตลอดมันมีเงินทองที่เราจะต้องออกเองตลอด
เออ เออ
อาจจะไปเป็นแบบว่าโชว์แดกอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
เออ
ต้องรอดู
รอดูเนาะ
เออ
บอกได้แค่ว่า ในเมืองไทยอ่ะไม่คาดหวังแล้ว
อา
อยากจะให้รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแม่โกอินเตอร์
ไปเป็นกรรมการ
เออ
ไปเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ไปเป็นอะไรให้เขาดีกว่า แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยคือมันก็ดูแปลกใหม่ดี
เออ
เพราะเราชอบไปเที่ยวเมืองนอกไง
ค่ะ
อา
พออะไรที่มันแปลกใหม่ดีที่มันแบบเซอร์ไพรส์ดีมันก็โอเครอดูไป
เกาหลีจะกลับมาเปิดต่างๆแล้วค่ะเรา
อืมจะเปิดประเทศแล้ว
Oh my
พร้อมเราลุยยังไง
กอดเออ
gosh
ที่รอคอย
ยังไงล่ะ
ฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอ
เออ
เออ
หลังจากที่ไม่ได้บินประมาณ 2 ปีกว่า
เออ
1 เมษายนนี้
อืม
บินแล้วค่ะ
เออ
อา
บินแล้วค่ะ เดือนเมษาลูกค้าเต็มแล้วค่ะ
ว้าว
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ 4 น้องสาวจะบินแล้ว เพราะว่าลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ
อืม
ลูกค้าที่ค้าง แล้วก็มีการคันเข็ม
อืม
คันมือคันหน้า ก็พร้อมบิน
เออ
4 เมษายนนี้แล้วราคามัน
เออ อะไรอย่างงี้
standard อยู่แล้ว ถ้าเกิดไปทำต่างประเทศ เพราะเดี๋ยวนี้
เออ
ทำที่เมืองไทยก็เป็นแสน ใน 2 ปีที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าเราเปิดในประเทศด้วย ก็คือมีการส่งตามโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆ
อ๋อ
ตาม budget ของลูกค้า
เออ
แต่ด้วย budget ของลูกค้าหลาย ๆ คนที่บอกว่าฉันอยากไปเกาหลีเท่านั้น
ค่ะ
อืม
เราก็จัดให้ทริปนี้ของน้องสาวน้องสาวจะเป็นคนเดินทางไปเพราะว่าเดือนหน้าพี่จะไปดูคอนเสิร์ต
อืม
BTS ที่ลาสเวกัส
พี่ไม่ว่างไง
ใช่จะไปอเมริกาอีกแล้วอย่างเงี้ย
เออ ก็คือบุ๊กกับเซนจีคือจะกลับมาทำงานเต็มรูปแบบเกาหลี full
ร้อย
team
ยิ่งกว่า
อ
เออ
100% เพราะว่าไงรู้ไหม
า
เออ
เงินเราขาดหายไปเยอะเหมือนกัน เธอ
2 ปีศูนย์ไปประมาณ10กว่าล้านได้ไหมพี่บุ๊กหลัก10 ล้าน
กี่งานนะ
10 ล้าน
10 ล้าน
พี่พูดตรงๆเลยนะได้
เออ เออ
หลัก10 ล้านอยู่แล้วมันหลัก10 ล้านอยู่แล้วเพราะเคสของพี่แต่ละเคสหนึ่งหลักล้านอัพทุกคน
โควิดที่เกาหลีติดเป็นแสนเลยเรากังวลใจหรือเราเคลียร์กับเขายังไงบ้างกับลูกค้า
อ่า หวั่นไหมหวั่นไหม
คือพี่บุ๊กโกะจะบอกอย่างนี้ว่าเกาหลีเนี่ยจะต้องให้ฉีดวัคซีน3 เข็มก่อนแล้วก็ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเพราะการลงทะเบียนของเกาหลีเนี่ยคือจะใช้ได้2 ปี
อ่า
ตัดปัญหาเรื่องการมีผีน้อยด้วย
อ๋อ
แล้วก็คือตัดปัญหาการเข้าประเทศยากแล้วส่งถูกส่งกลับ
เออ
เขาคัดกรองในระดับหนึ่งแล้วการใช้
พูดถึงการลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันมีชื่ออะไรที่ชัดเจนเลยนะพี่หญิงแล้วก็ล่าสุดเห็นคนมาแชร์กันใน
อือหือ
Facebook เต็มไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะลงทะเบียนแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับการยืนยันจากทางเกาหลีเนี่ยอย่าเพิ่งจองโรงแรมเพราะเขาบอกบางคนเนี่ยถูกตีกลับ
อ๋อ โถ
ก็ แล้วแต่เคสด้วยไม่เหมือนกันด้วยทั้งที่เตรียมเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์นะคะอันนี้อาจจะแบบมีเรื่องดวงเข้าไปแถมแหละ
ก็เหมือนสมัยก่อนอะเนอะเพราะว่าคนไทยก็ไปทำอะไรเอาไว้เยอะอะนะบางกลุ่มอะเนอะไม่ได้เหมารวมทั้งหมดอะนะคะมาส่งกำลังใจให้น้องมิวดีกว่าค่ะกับซีรีส์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างเองนะคะกับเรื่องThe
อืมค่ะ
Ocean Eyes ค่ะ ยังคงฮอตครองเทรนด์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับดาราศิลปินหนุ่มมากความสามารถรอบด้านอย่างมิว ศุภศิษฏ์ที่ล่าสุดติดเทรนด์ด้วยคีย์เวิร์ด I see Mew สืบเนื่องมาจากที่เจ้าตัวได้แชร์ภาพการทุ่มเทฝึกซ้อมดำน้ำเพื่อความสมจริงในซีรีส์ The Ocean Eyes ซึ่งมิวควบนำแสดงและอำนวยการสร้างโดยเพิ่งจะมีภาพบวงสรวงกันไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม อย่างที่แจ้งกันไปแล้วว่า The Ocean Eyes เป็นโปรเจกต์ร่วมทุนสร้าง 3 ประเทศ คือไทย จีน และอเมริกา ผลงานเรื่องนี้มิว ศุภศิษฏ์ขึ้นแท่น ผู้อำนวยการสร้างเป็นครั้งแรก พร้อมทีมงานจากฮอลลีวูดบินตรงมาร่วมงานบวงสรวงกันพร้อมหน้า ขณะที่ทีมนักแสดงนอกจากมิว ศุภศิษฏ์แล้ว ยังมีตุลภากร อ๊ะอาย โฟร์อีฟ แจ็คกิตติศักดิ์ ต้อมพลวัฒน์ แท่งศักดิ์สิทธิ์ เฟรช อริสรา แอนวาสนา นีโน่เมธานี ซานินิภาพร รวมถึงสิงห์วรรณสิงห์ โดยผลงานเรื่องนี้ยังถือเป็นซีรีส์สัตวแพทย์สัตว์น้ำเรื่องแรกของเอเชีย บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ สัตว์น้ำและท้องทะเลที่แฝงเนื้อหาเกี่ยวกับการอนุรักษ์เอาไว้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ